กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อวานนี้นะครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย เมื่อวานนี้เองนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับทำงานไปด้วยนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยเหรียญยังไม่ทำการล้างสีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับไม่เป็นไรครับแบบนี้ ล้างออกนะครับไม่ใช่ล้างไม่ออกเคยทำมาแล้วครับท่าน ตัวหนังสือชัดเจนนะครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านสวยงามกันนะครับบรมรูปพระองค์ท่านก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูดีๆนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับใกล้ๆไปเลยครับสุดยอดไหมก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดารอยขีดข่วนก็มีนะครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับเนี่ย ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูสิครับ โอเคอยู่นะครับแบบนี้สุดยอดเลยนะครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมั่งด้านหลังครับนี่ด้านหลังครับชัดเจนครับตัวหนังสือประเทศไทยครับ อักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจะได้เอามือลูบคลำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2535ครับท่าน ปีพ.ศ. นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านแต่ผลิตน้อยนะครับไม่ถึงขนาดเยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย มีแนวกั้นอยู่นี่นะครับ และล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย35 13 ล้านเอ้ย13 ล้านหรือเปล่าครับนี่มองไม่ค่อยชัด13,805,000 เหรียญนะครับท่านใช่ครับ 13,805,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับเน WC นะก็มาอยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน300 บาทนะครับสำหรับปี 2535นี่นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ60 ถึง 80 บาทเลยนะครับ จบคลิปแล้วขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูดีมีความสุขทุกท่านนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญทุกวันนี้มันหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านรีบหารีบเก็บ ให้ไวเลยนะครับก่อนที่เขาจะยกเลิกการใช้เหรียญร.9นะครับ